สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานสถานีคนอีสาน พาทุกท่านมาที่ ท่าเรือประมง พื้นบ้าน ที่หน้าวัดไซย้อย อำเภอชะอำจังหวัด เพชรบุรีนะครับเวลา 18 นาฬิกา ตอนหัวค่ำนะครับซึ่งยังมีแสงสว่างเจิดจรัสเจิดจ้าอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ ชุมชนท่าเรือนะครับ ชาวประมงก็จะ เอาเรือมาจอดที่นี่นะครับ ที่จริงมันก็ไม่ใช่ชาติท่าเรืออะไรนะครับแต่เพียงแต่ว่า ชาวประมงพื้นบ้านเอาเรือมาจอดเยอะแค่นั้นเองครับ เรามาดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับคือเรือประมง ชายฝั่งของที่ชะอำนี่นะครับ ก็จะแตกต่างกันกับปัตตานีนะครับทางปัตตานีก็จะเป็นเรือกอและ เรือท้ายตัดนะครับ อันนี้เป็นเรือขนาด ไม่เหมือนกันนะครับ การทำก็น่าจะง่ายกว่าเรือกอและนะครับเนื่องจากเรือกอและ มีลวดลายมีสีสันสวยงามเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้งเรือ ออกนะครับแล้วก็เรือจะเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ เราไปเดินดูตรง เรือเยอะๆทางโน้นนะครับ เผื่อจะมีเรือเข้าเรือออก แล้วก็จะดูว่า พี่น้อง ชาวประมงได้อะไรมาบ้างนะครับจากการออกเรือทะเลอ่าวไทยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ จากการสอบถามพูดคุยกับชาวบ้านนะครับ รับแจ้งว่าเรือประมงที่ออก หาปลากันนะครับก็จะได้ ปลาบ้าง ส่วนมากจะเป็น ปูครับผม นี่ครับอวนปูครับ นี่คืออวนปูครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ฝั่งโน้นกำลัง เรือกำลังออกไปนะครับ ไม่ทราบว่าจะออกไปหา ออกทะเลหรือว่า ย้ายท่านะครับท่านผู้ชมครับ จะมุ่งหน้าออกทางทะเล น่าจะไป ออกหา ปูหาปลาทางทะเลครับ ดูกันต่อครับ มีเรือลำหนึ่งกำลัง แล่นเข้ามาที่ท่าเทียบนะครับผม เราจะ ขอเข้าไปดูนะครับว่า ได้อะไรมาบ้างหรือไปหรือไม่หรือว่า ยังไม่ได้ออกไปครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ลำนี้กำลังจะเตรียมตัวจะออกไปทะเลอ่าวไทยนะครับ อากาศเย็น ลมสบายดีครับท่านผู้ชมครับ ดูฝั่งนี้บ้างครับ ลำนั้นติดเครื่องยนต์แล้วนะครับ ทุกอาชีพมีความยุ่งยากลำบากนะครับ มีความเสี่ยง ไม่ใช่ว่าจะโชคดีหรือว่า ได้รับผลตอบแทนเสมอไปนะครับ บางครั้งออกแล้วไปแล้วก็ไม่คุ้มทุนก็มีนะครับ
จะออกตอน
ตอนนี้คือเอาเรือออกไปไกลๆเพราะกลัวมันแห้ง
ออกไปก่อน อ่า
เราออกไม่ได้
ออกไม่ได้
โอ้การเตรียมความพร้อมเรือ
เตรียมไว้เดี๋ยวพอตี 3 ตี
อืม
2ก็ ลงเรือไปได้เลย
ทีสองทีสามก็น้ำก็จะลดลงไปไกลๆแล้วก็
อ่า
ไปได้เลยอ๋อ
เนี่ยน้ำมันลดประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน
ถ้าเอาเรือไว้เนี่ยก็ค้างตรงนี้เลย
ก็ออกไม่ได้เลยก็ขาดรายได้ไปอีก1
อ๋อ
วันถ้าปล่อยเรือติดตรงเนี้ย
ครับผม ก็เลยส่วนมากก็
เป็นวิถีชีวิต
ขยับขยายก็ไปไกลไกลๆนู่นนะ
มันเป็น มันเป็นบางวันพอนั่นเดี๋ยวพอไปจากผมเนี่ยออกโรงเรียนตั้งแต่ป.4 ก็ทำประมงยาวมาเลย
ทำประมงตลอดเลยนะครับ
ตลอดเลยจน
ในเรือท่านลำไหนเนี่ย
พอผมเลิกแล้วผมค่ายเลิกไป
อ๋อ ไม่ได้ออกเรือ
ผม ทำตั้งแต่แบบเนี้ยยันไปขึ้นเป็นประมงพาณิชย์
ครับผมครับผม
แล้วมายึดเอาตอนที่ท่านประยุทธ์จำกัดแรงงานนะ
โอ้
เมื่อปี57นั่นแหละประยุทธ์ท่าน
กระทบกระเทือนเยอะเลยนะ
โอ้โหเจ๊งเลยก็ว่าได้ <laughs> ทีนี้ยังขายกากเรือทันก็ยังได้
อืม
มาเป็นโบนัสนอนกินอยู่ก่อน <laughs> ผมใช้คนงานใน25
ฮ่า
คนนะ
โอ
ใช้
้
คนงานเนี่ยนะจะต้องไปเอาเขมรนะ
ครับผมครับผมโอ้แต่ว่าเรือท่านเรือใหญ่เลย
ใช้แรงงานเขมร ผมทำเลยใหญ่ผมทำอย่างนี้แล้วผมก็ทบไปเรื่อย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 
โอ้ ครับ อื
ชีวิตนี่ไม่เคยชอบอะไรเลยทะเลเนี่ย
ม
คืนหนึ่งผมทำเงินได้แสน
โอ้
ชั่วโมงเดียวนะทำเงินได้แสนหนึ่ง
ครับครับอื
บางคืนก็ขาดทุนไปเลยบางคืนก็
บางทุนก็
แต่ว่าเงินคืนละหมื่น
ถัวเฉลี่ยกันได้กำไรอยู่แล้วเดือน
คืนละหมื่นนี่ของตาย
ครับผมครับผม
นะ แต่ว่าเราก็ลงทุนเยอะ
อ๋อแล้วปลาตัวนี้มันน้อยลงไหมครับ
ผม มันก็น้อยลงน้อยลง
ตอนนี้ อืม
ผมทำประมงยาวมาจน ส่งลูกจบปริญญาหมดทุกคน
ครับผมครับผม
ผมก็ขอบคุณทะเลที่ให้โอกาสผมแล้วผมก็คน
<laughs>
ขยันนะผมไม่ได้ชมตัวเองนะผืมก็
อ ม
ความมุ่งมั่นนะนี่ผมก็
ครับครับต้องสู้นะครับ
ผมไม่ท้อผมบอกแล้วผมไม่กลัวเป็นหนี้หรอกแต่ย้ายผมพิการอย่างเดียว
อืม
ผมก็เป็นหนี้เขาเนี่ยก็ได้มาใช้ไป ส่งลูกเรียนกู้หนี้ยืมสินอะไรก็
หมุนเวียน
มันเลือกก้อนสุดท้ายก็ตอน
พ่อครับตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่แล้วครับ
70นะ
70พอดีเหรอครับ
ครับ
อ๋อ
2 ปีเข้า
ยังแข็งแรงครับผม เออ
แต่วันเนี้ยทุกวันเนี่ย10 ปีมาตั้งแต่ท่านประยุทธ์เนี่ยผมกวาดวัดวัด กินเสร็จก็กวาดวัดกินเสร็จก็กวาดวัดกวาดถนนอะไรก็
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ไม่ได้เกลียดหรือไม่อิจฉาใครไม่
<laughs>
ใครเดือดร้อนอะไรขอช่วยได้ก็ช่วยเขา คนเราที่มันเครียดหรืออิจฉากันนะมันก็ทำใจ ไม่ปกติที่ร่างกายมันก็เครียด
ร่างกายก็ไปด้วย
เราไปอิจฉาเขาไปอะไรเขาไม่ใช่ ดูหมาป่านนี้ทำใจว่าง
แสดงว่าลำใกล้ๆนี่พรุ่งนี้ไม่ออกแน่นอน
ๆไม่ได้ออกแล้ว
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องค้างดินเลยใช่ไหมครับ
ทางดิน
อืม ขอบคุณมากคุณลุงครับ
ขอชีวิต
<laughs> ขอให้อายุยืนนะครับแข็งแรงครับผม
ก็บอกหลวงพ่อไว้ตลอดแล้ว
อยู่กับวัดกับวานะครับ
ว่าถ้าผมเจ็บหวัดก็จะหน้าหานเนี่ยผม
เสียง
ทำไม่ให้หมดเลยนะ ชายหาดเนี่ยผมทำไม่ไหวผมจ้างรถไถดันดินไปแต่งให้สวยแล้วก็ไม่ได้เรียอะไรใครก็ฝากเงินในกระเป๋าจ้างเขา
นี่ตำบลอะไรครับ
ตำบลชะอำ
โอ้ตำบลชะอำอำเภอชะอำเลย
ผมเขตผมอยู่ในเขตอยู่เขตเทศบาลเมืองชะอำ
โอ้
อยู่แล้วก็เรายังมีกำลังก็ทำ ถึง
ก็ได้พูดคุยกับคุณลุงนะครับซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของที่นี่นะครับ ก็ทราบความเป็นไปเป็นมา ของอาชีพประมงที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ
มาเช้าๆก็มาดูวิถีชีวิตทำปลาเข็มทำปลาทูนึ่ง ทำอะไร
ตรงไหนครับทำบุญทุนนึ่งตรงอ๋อ
ตรงนี้เนี่ยมีหมดเลยนะตรงเนี้ยทำปลาเข็ม ได้มาก็ทำเข็ม
อ๋อ
เป็นอาชีพของพื้นบ้านแล้วตรงนู้นเขาก็นึ่งปลาทู วิธีทำปลาทูนึ่งทำแบบไหน
อ๋อครับผมครับผมตัวนั้นนะครับ ครับขอบพระคุณครับผมครับ
แต่ก็จะทำกลางวันนะช่วง3 โมง
อ๋อ
3 โมงเช้า
ครับผมครับ คุณลุงท่านก็ใจบุญสุนทานนะครับ